อย่าให้คุยว่าอย่าให้คุยให้รู้เรื่องให้งงกันให้ตาแตกหมดอะ
ประสบการณ์ในฟิตเนสสิบปี
กันกระแทกนะคะตัวนี้ของฟิตเนส
โอ้เหลือสิบสองแผ่นเลย เหลือเยอะอยู่ อันนั้นเหลือแปดเอามาสี่ โอ้เขาเพื่อเรือเรือไปเลย ก็ถ้าโบเพื่อ เราไม่จะเอาเพื่ออยู่
เนี่ยไปลงคลิป YouTube เพราะว่าต่อนาที
นี่มันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยมันก็จะไปเปิดห้องฟิตเนสอยู่ที่บ้านทีนี้เราก็จะ ทำโรงยิมตรงที่ที่รถมอเตอร์ไซค์มันจอด
อ้วนเอาดิ
ปูเลย
You hear mama?